วันนี้เฮาจะชวนเพื่อนๆ มาเยียะเมนูห่อนึ่งไก่เจ้า เครื่องแก๋งจะมีอะหยังกั๋นพ่อง ตามมาผ่อกั๋นเลยเจ้า มีพริกแห้ง มีข่า มีสะไคร้ มีเกลือ มีรากผักชี มีหอมแดง มีหอมขาว หรือว่ากระเทียม ขาดบ่ได้เลยเจ้า บักแขว้งคั่วเรียบร้อย หอมหอม ส่วนผสมของเฮา ผักของเฮาก็จะมีบักเขือ บักแขว้ง หน่อไม้ต้มสุกเจ้า เส้นร่อนหรือว่าวุ้นเส้นแช่น้ำ ใบก้ำก้อหรือใบแมงลัก หรือใผจะใจ๊เป๋นโหระพาก็ได้ แล้วก็จะมีต้นหอม พร้อมแล้วเฮามาต๋ำเครื่องแก๋ง เครื่องห่อนึ่งกั๋นเลยเจ้า เริ่มแรกเลย ใส่พริกแห้งลงไปในครกเลยเจ้า นี่ ครกน้อยคอยฮักของเฮา ต๋ามตวยข่าเล็กน้อย ต๋ามตวยสะไคร้ ใส่นักๆ จะได้มีสมุนไพรต้านทานโรคได้ ต๋ามตวยฮากผักชี บักแขว้น ใส่หมดเลยจะได้หอมๆ เกลือ หอมแดง หอมเตียม แล้วก็ต๋ำเลยเจ้า ทีนี้เฮาจะใส่ห้าลงไปในครกเลย พริกแก๋งของเฮาก็จะประมาณนี้เจ้า เฮาจะมาผสม อันนี้วันนี้เฮาได้อกไก่แล้วก็เป๋นเครื่องในไก่ตวยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาผสมเครื่องห่อนึ่งลงไปเลยเจ้า เริ่มแรกเลย ใส่ไก่ลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ใส่อันนี้เลย ตี้อยู่ในครกของเฮานี่เจ้า เครื่องห่อนึ่ง เยียะบ้านๆ จะอี้เลย ง่าย คลุกเคล้า ใส่นี่น้ำตาลเล็กน้อยเจ้า หรือใผบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ เพราะว่าเฮาบ่กิ๋นผงชูรส เฮาก็เลยต้องใส่น้ำตาลไปแทน เพื่อหื้อมันมีรสชาติกลมกล่อม ใส่น้ำป๋าเล็กน้อยเจ้า คนหื้อเข้ากั๋น เสร็จแล้วก็ใส่พวกผักของเฮาลงไปได้เลย นี่ ลงไปได้เลย เด็ดใส่ไปเลย บะแขว้งนี่เฮาก็ปลูกไว้เจ้า มันสดมาก อร่อย กรุบๆ ถ้ากิ๋นกับห่อนึ่งนี่ แนะนำหื้อเปื้อนๆ เอาไปจี่ไฟเจ้า เนี่ย เอาพวงจะอี้ไปปิ้งไฟ แล้วก็มากิ๋นกับห่อนึ่ง โอ้โห สุดยอด เหมาะขนาดเลยเจ้า ทีนี้เฮาก็มาใส่บะเขือ บะเขืออ่อนๆ เลยเจ้า อ่อนทุกอย่าง ผักอะหยังตี้เฮาหาได้เฮาก็ใส่ลงไปเลยเจ้า อยู่ในบ้านของเฮา รวมๆ กั๋นเลยเจ้า เยียะบ้านๆ ก็ใส่อันนี้ไปแหม ลืม ถ้าใผบ่ชอบข้าวคั่ว ว่ามันจะมีกลิ่นหอมแปลกๆ เฮาก็จะใส่รวมกั๋นสองอย่างเจ้า ข้าวคั่วกับข้าวเบือเจ้า จะได้ข้นๆ ข้าวเหนียวแช่น้ำต๋ำเจ้า ข้าวเบือ คนหื้อเข้ากั๋นก่อน เสร็จแล้วก็ใส่เส้นร้อนหรือวุ้นเส้น ใส่ผักไปเลยเจ้า ใบก้ำก้อ ต้นหอมซอย คนหื้อเข้ากั๋น ต๋ามตวยข้าวคั่วเจ้า โอ้ หอมมากเลย นี้เฮาก็จะมาห่อกั๋นเจ้า วางใบตองสองจั้น วางไปมาอี้ เอาไก่ ห่อนึ่งไก่ของเฮาลงไป อ้าว เสร็จแล้วเฮาก็จะห่อ อันนี้ห่อนึ่งของเฮาก็ห่อเสร็จเรียบร้อยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะนึ่งประมาณ 15 ถึง 20 นาที แล้วเฮาก็จะมาเปิดห่อนึ่งไก่ผ่อว่ามันจะเป๋นหน้าต๋าจาใดเจ้า ทำจนมืดค่ำเลยเจ้า ฝนก็ตกมาพอดี เดี๋ยวมาเปิดผ่อห่อนึ่ง นี่เจ้า โอ้โห ควันออกมาเลย เดี๋ยวเฮาจะเปิดดูเจ้า โอ้โห หอมมากเลยเจ้า อื้อหือ หอม หอมมากเลยเจ้า ฝนก่ำลังตกๆ กิ๋นห่อนึ่งฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวนึ่งหรือว่าข้าวสวย ลำขนาดเจ้า โอ้โห อร่อยเจ้า โอ้